อยู่ มาหมอบลงตรงหน้าวางบุตรลงเคียงหลังพระบาทแห่งพระตถาคตเจ้า ร้องไห้ฟูมฟายบอกว่าลูกคนนี้ข้าพระองค์ถวายแด่พระองค์แล้วขอพระองค์โปรดประทานชีวิตแก่บุตรข้าพระองค์ด้วยเถิด ฝ่ายยักษิณีที่กำลังวิ่งไล่ตามมาก็ตามมาได้ถึงแค่หน้าวัดนะครับเพราะว่าที่ซุ้มประตูมีสุมนเทพเฝ้าอยู่ไม่อนุญาตให้นางเข้าไป พระศาสดาจึงมีรับสั่งเรียกพระอานนท์มาแล้วตรัสว่า อานนท์เธอจงไปเรียกนางยักษิณีตนนั้นมา พระเถระก็ไปเรียกมา พอมาแล้วเนี่ยนางกุลธิดาเห็นก็ร้องบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนางยักษ์ตนนั้นมันมาแล้วเจ้าค่ะโปรดช่วยหม่อมฉันด้วยพระศาสดาก็ตรัสว่า ยักษิณีจงมานี่เถิดแล้วตรัสกับนางกุลธิดาว่า เจ้าอย่าได้ร้องไปเลย จากนั้นเนี่ยจึงได้ตรัสกับนางยักษิณีว่า เหตุไรเจ้าจึงทำอย่างนั้น ก็ถ้าพวกเจ้าไม่มา